อ่ะสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับมื้อนี้นำสาระนารู้มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ พี่น้อง นะครับมื้อนี้นะครับจะมาพาพี่น้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเก็บหัวเชื้อจุลินทรีย์ ว่าง่ายคือเฮาหมักเป็นจุลินทรีย์ตั้งต้น แล้วเฮาอยากได้จุลินทรีย์เฮาสิเก็บช่วงใดมันจังจะได้ปริมาณจุลินทรีย์หลายสุด มีประสิทธิภาพดีที่สุดนะครับอย่างเช่นพี่น้องหมัก จุลินทรีย์ตั้งต้นจากหน่อกล้วยนะครับพี่น้องนะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนาะว่าง่ายๆนะครับเฮาจะเก็บไอ้จุลินทรีย์นี่ไว้ใช้ประโยชน์ต่อๆไปเฮาจะเก็บช่วงใดนะครับ ในการหมักจุลินทรีย์ตั้งต้นเนี่ยเฮาจะบ่ได้เติม จุลินทรีย์อื่นเข้าไปในพี่น้องนะครับเฮาจะมีตั้งแต่วัสดุหมักกับกากน้ำตาล นะครับแล้วก็กับน้ำเท่านั้นนะครับหมักร่วมกันแล้วให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในวัสดุหมักนั้นเจริญเติบโตขึ้นมาเต็มที่เฮาจึงจะทำการเก็บเอานะครับเฮาจะเก็บได้ช่วงใดเฮาจะเบิ่งลักษณะใดนะครับพี่น้อง ว่าจะได้ปริมาณจุลินทรีย์ที่มีปริมาณหลายสุดมีประสิทธิภาพสูงสุดเดี๋ยวมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ อันนี้เป็น จุลินทรีย์หมักจากต้นกล้วยเนาะหลังจากตัดกินหมากมันแล้วก็เหลือต้นเหลือหยวกเหลือใจแกนมันนำมาหมักกับกากน้ำตาลโดยไม่ได้เติมหัวเชื้อใดๆทั้งสิ้นนะครับให้หัวเชื้ออยู่ในน้ำน้ำของกล้วยนั่นละน้ำในต้นกล้วยนั่นละจะเริ่มเติบโตขึ้นมาเองเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับหมักไปได้เจ็ดมื้อเอ้ได้แปดมื้อแล้วนะครับพี่น้องนะครับอ่าเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องนะครับหลังจากเข้าหมักไปได้เจ็ดแปดมื้อนะครับจุลินทรีย์กำลังเจริญเติบโตเต็มที่นะครับเพราะว่าจะเป็นอยู่ด้านหน้าด้านในหรือทุกๆส่วนในวัสดุหมักเข้ากำลังเจริญเติบโตเต็มที่นะครับอายุก็อยู่ช่วงประมาณ เจ็ดวันถึงสิบวันนะครับพี่น้องช่วงนี้จุลินทรีย์เจริญเติบโตเต็มที่ เหมาะแก่การที่พี่น้องจะเก็บเอาหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับเก็บเอาเป็นหัวเชื้อก็เหมาะที่สุดช่วงนี้นะครับพี่น้องประมาณเจ็ดถึงสิบมื้อนะครับแต่ถ้า บ่มีเวลาจริงๆก็จะเยื่นไปเกินสิบห้ามื้อเด้อพี่น้องเด้อประมาณนี้นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นนะครับจุลินทรีย์บางส่วนนะครับจะ สลายไปจะตายไปนะครับพี่น้องเฮ็ดให้เราได้ปริมาณจุลินทรีย์บ่เต็มที่แต่ช่วงเจ็ดมื้อถึงสิบมื้อนี่เป็นช่วงที่เดินเต็มที่เนาะพี่น้องเนาะสังเกตนี่ จากฟองอากาศจากฝาขาวจากหยังแม่นเบิดพี่น้อง มีทั้งกลุ่มที่ ไม่ต้องการอากาศและต้องการอากาศส่วนที่ ต้องการอากาศนะมีบ่หลายพี่น้องจับยุคผิวๆหนานี่นะครับนี่เขาก็สามารถเก็บได้เลยนะครับ ส่วนที่ไม่ต้องการอากาศก็อยู่ภายในเนี่ยเขาก็สามารถเก็บได้เลยนะครับพี่น้อง เก็บโดยการจะได้ที่คือเขากรองเอาแต่น้ำเขา แล้วก็ใส่ในภาชนะที่มิดชิดปิดเรียบร้อยนะครับบ่ให้โดนแสงเลยพี่น้องนะเดี๋ยวเปิดโดนบ่ได้เดี๋ยวจะเฝ้าเก็บนะครับนี่เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับนี่เป็นช่วงที่เสื้อจุลินทรีย์ เดินเต็มที่นะครับเป็นจุลินทรีย์จากต้นกล้วยนั่นแหละพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องมักหน่อกล้วยก็เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย อันนี้เป็นจุลินทรีย์จากต้นกล้วยนะครับพี่น้องก็คือหมายถึงว่าจุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในน้ำในลำต้นของกล้วยในหน่อของกล้วยนั่นแหละครับเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะครับจริงๆมันก็ขึ้นมาจากดินพอละ เป็นจุลินทรีย์อยู่ในดินแต่ว่ามัน ผ่านน้ำเลี้ยงผ่านหากของกล้วยดูดขึ้นมาไว้ในต้นของเขานะครับเป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพและมีประโยชน์มากนะครับพี่น้อง ย่อยสลายดีกว่า อี เอ็ม ถึงหลายเท่านะครับแล้วก็ นอกจากนั้นนะครับ <coughs> ยังเป็นจุลินทรีย์ที่อุดมไปด้วยฮอร์โมนต่างๆที่เขาผลิตขึ้นนะครับพี่น้องประกอบไปด้วยจุลินทรีย์หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นพวกราขาวนะครับ ยีสต์แบคทีเรียและก็จุลินทรีย์อื่นๆที่เป็นประโยชน์นะครับที่เป็นประโยชน์ต่อต้นพืชนั่นแหละนะครับถ้ามันเป็นพิษเนี่ย ต้นกล้วยก็คงจะบ่ดูดขึ้นมาไว้นะครับพี่น้องนะครับเอาเป็นช่วงที่เหมาะในการเก็บเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ให้พี่น้องเบิ่งนี่นะครับ เหมาะในการเก็บไอ้ ใส่ภาชนะเลยอ่ะนะภาชนะก็ควรจะเป็นอ่าที่มิดชิดนะครับพี่น้องพรางแสงได้ดีนะครับหรือจะเป็นถังลักษณะนี้ก็ได้นะครับอันนี้ขวัญใจชาวทุ่งได้เก็บ การขยายสารเลี้ยงซุปเปอร์โพดสองไว้แล้วนะครับพี่น้องเปิดเข้าไปทางในฟดบุบบุบไปกินนี่นะครับเสื้อเดินเต็มที่อันนี้ก็คือกันนะครับพี่น้อง ได้เจ็ดมือถึงสิบมือนี่เก็บได้เลยนะครับเพื่อเอาจุลินทรีย์นะครับถ้าพี่น้องปล่อยโดนๆไปนะครับมันจะย่อยสลายหน่อกล้วยแล้วก็จุลินทรีย์บางตัวก็จะลดปริมาณลงนะครับเพื่อให้เราได้จุลินทรีย์บ่เต็มที่ นะครับแต่เราจะได้ปุ๋ยแทนนะครับถ้ามักไปโดนๆป้าไว้โดนๆนะครับ ไอ้หน่อกล้วยนี่ย่อยสลายเบิดนี่ต้นกล้วยย่อยสลายไปนี่จะเหลือเพียงน้ำสีน้ำตาลดำนะครับนั่นนั่นจะเป็นน้ำปุ๋ยนะครับแต่ว่าเฮามักเอาจุลินทรีย์ช่วงนี้เฮาเอาซะก่อนนี่นะครับนี่เก็บซะก่อนช่วงนี้เนาะนะครับ นี่คือ การเก็บจุลินทรีย์นะครับ ไว้เป็นหัวเชื้อนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์น้ำเข้ามา หรือจุลินทรีย์จากผลไม้สุกกับลักษณะเดียวกันครับพี่น้องเมื่อเชื้อเดินเต็มที่ลักษณะนี้ก็เก็บได้เลยนะครับอย่าปาไว้ดนถ้าปาไว้ดนนะครับจุลินทรีย์บางตัวก็จะสลายไปโดยเฉพาะพวกไอ้ล่าขาวๆข้างบนเนี่ยครับเมื่อ ได้มาระยะหนึ่งนะครับมันก็จะสลายตัวไปนะครับ <coughs> เฮาควรเก็บช่วงนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับการเก็บหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ การเก็บเฮาก็เก็บใส่ภาชนะมิดชิดเลยพี่น้องเด้อนะครับมีทางแสงอย่างดีนะครับ ภาชนะที่จะเอามาใส่ต้องสะอาดไม่ว่าจะเป็นทั้งตักทั้งกลวยทั้งขวดนะครับพี่น้อง นะครับการเก็บก็ขึ้นนี่แหละเฮากรองเอาแต่เฉพาะน้ำนี่ นะครับจะได้ประมาณนี้นะเห็นป่ะนี่นะครับจับเต็มข้างขวดนี่แม่นไปเลยพี่น้องนะครับ เขาก็เอาเลยนี่นะครับต้องไป อ่ะพอจะสักทุ่มจะเอาไป ปั่นหมูนะครับมีหลายท่านขอมาอยู่นะครับอยู่ หมองเฮ็ดงานเนาะเพิ่นจะได้ไปเป็นหัวเสือว่าซั่นจะได้เด้อนี่ บ่มีเวลาเฮ็ดว่าซั่นอ่ะก็ปั่นกันไปพี่น้องนะครับ ที่จริงต้องมีน้ำกรองด้วยพี่น้องเด้อนะครับอันนี้ เดี๋ยวต้นกล้วยมันจะลงไปน้ำ หอบหอบบ่ไหลบ่เลย นะครับ การเก็บหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับจะจะได้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดมีจำนวนจุลินทรีย์หลายที่สุดนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าปล่อยไปโดนก็แน่นอนจุลินทรีย์เขาจะเบิดหรือถ้าเก็บเร็วเกินไปนะครับการเดินของเชื้อยังบ่ทันเต็มที่ก็เฮ็ดให้ได้ปริมาณจุลินทรีย์ที่น้อยนอกจากน้อยแล้วยังบ่แข็งแรงเนื่องจากว่ามันเพิ่งเริ่มเดิน ถ้าแม่คนกับเพิ่งตื่นนอนว่าถ้าป้องงไปแย่งขึ้นมายังบ่ทันเตรียมพร้อมมียังอยู่นะครับโอ้ นะครับต้องเอาในช่วงนี้ละช่วงที่เขาเดินเต็มที่นี่พี่น้องนี่นะครับนี่ ได้เลยนี่นะครับนี่เขาก็จะได้จุลินทรีย์นะพี่น้องเนาะนี่ ประมาณนี้นะครับ ได้จุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพมาท่านใดที่ว่าโอ้ยหมักจะได้นอกจากสิได้ปริมาณจุลินทรีย์เต็มที่เมื่อนี้นำเคล็ดลับมาฝากพี่ฝากน้องแล้วเนาะนะครับ สำหรับการเก็บหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง พี่น้องหมักจากหยังก็แล้วแต่นะครับแต่ข้อสำคัญคือขอให้เป็นการหมักแบบตั้งต้นนะพี่น้องเด้อก็คือหมักโดยให้จุลินทรีย์ที่มีในวัสดุหมักนั่นจะเริ่มเติบโตขึ้นมาเองบ่ต้องไปเติมนะครับบ่ต้องไปใส่ อี เอ็น อี เอ็ม น้ำหมักนั่นหมักนี่บ่ต้องใส่นะครับ หมักเพียงกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายแดง กับวัสดุหมักก็พอเนาะพี่น้องเนาะแล้วให้จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในวัสดุหมักนั่นเขาจะเริ่มเติบโตขึ้นมาเองคือจังลักษณะของจุลินทรีย์หน่อกล้วยสินะครับพี่น้องนะครับ เป็นอย่างที่เขาจังให้เอาตั้งแต่ตอนเช้าๆมืดๆในการขุดหน่อกล้วยแล้วก็ไม่เกินหนึ่งเม็ดก็เนื่องจากว่า ช่วงเช้านะครับแดดบ่ทันมีนี่การเคลื่อนย้ายของจุลินทรีย์บางชนิดนี่ยังบ่ทันดำเนินยังบ่ทันเป็นยังบ่ทันย้ายนะครับพี่น้องรวมทั้งแร่ธาตุต่างๆนำนะครับกับบ่ทันย้ายเมื่อมีแสงแดดขึ้นมานะครับจุลินทรีย์บางตัวที่บ่ต้องการแสงอาจจะย้ายกลับลงไปอยู่ในดินฉะนั้นเราต้องเอาก่อนมันสิย้ายตัดลัดมาเลยนะครับพี่น้อง ตัดหน่อกล้วยลัดมาเลยก็อย่าเอาอันสูงเลยล่ะ นะครับเอาช่วงที่พอดีไม่เกินหนึ่งเมตรเพราะว่าช่วงนี้ การดูด น้ำดูดแร่ธาตุดูดจุลินทรีย์จะอยู่ในช่วงที่พอเหมาะถ้าสูงขึ้นไปแท้ๆนะครับ อ่ะ สูงขึ้นไปเท่าไรจุลินทรีย์แห้งหน่อยว่าไงนะครับพี่น้องเขาจะกำหนดว่าให้เอาในช่วงที่ ไม่เกินหนึ่งเมตรแล้วก็ตัดตอนเช้ามืดอย่าท่านให้แสงแดดขึ้นเพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายแร่ธาตุต่างๆและก็จุลินทรีย์กลับลงไปสู่ดินอีกเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาจากเคล็ดลับบอกกันหลายท่านก็สงสัยมาว่าเป็นหยังคือให้ตัดมืดแต่ บักอ่างหรือบ่ซับหน้าผากเอาบ่ไปมนเงากล้วยคั่วคั่วแต่เด็กว่าซั่นเอากับบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเพื่อให้ได้ อ่าวัสดุที่มี คุณภาพที่สุดนะครับ แล้วก็ตลอดทั้งการเก็บกับมื้อนี้ก็นำมาฝากพี่ฝากน้องว่าเก็บช่วงใดนะครับกับประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันหรือสังเกตว่าจุลินทรีย์เดินเต็มถังนะครับเดินเต็มวัสดุหมัก บ่ว่าทั้งทั้งหนาทั้งทั้งในน้ำนะครับ หลังแม้ว่าเขาจะค้นไปแตกสลายไปในนึงมือใหม่มันก็ขึ้นมาคือเก่าพี่น้องเพราะว่าเป็นช่วงที่กำลังเจริญเติบโตกับหมอในการเก็บเลยประมาณเจ็ดมื้อสิบมื้อ อ่าถ้าบ่มีเวลาอีกอย่าให้เกินสิบห้ามื้อเพราะว่าหลังจากนั้นไปจุลินทรีย์บางชนิดจะลดปริมาณลงนะครับเฮ็ดให้เฮาได้จุลินทรีย์บ่เต็มที่ว่าเถอะแต่ว่าช่วงเจ็ดมื้อถึงสิบมื้อมื้อนี่เป็นช่วงที่จุลินทรีย์เต็มที่ว่าแต่เอาเลยฟ้าวตักตวงเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ฝ้าวตักลัดเลยคือจังตัดหน่อกล้วยละช่วงจุลินทรีย์ขึ้นมาเต็มหน่อกล้วยกันจะท่านให้แดดออกตัดลัดเลยนะครับแล้วก็จะเอามาหมักนะครับพี่น้องนะครับเอามื้อนี้นำสาระเกี่ยวกับ การเก็บหัวเชื้อจุลินทรีย์เก็บช่วงไหนจึงจะได้ปริมาณจุลินทรีย์ เยอะที่สุดและมีประสิทธิภาพสูงสุดกับช่วงเจ็ดมื้อถึงสิบมื้อหรือช่วงที่จุลินทรีย์จะเริ่มเติบโตเต็มที่นะพี่น้องเนาะ นี่นะครับนี่เอาได้แล้วนี่นะครับ ออกบอกแบกบอกแบกอย่างนี้เนาะเขาทำงานเอาไปเป็นหัวเชื้อเพราะว่าพี่น้องจะเอาไปหมักจุลินทรีย์น้ำหมักปลาจุลินทรีย์หมักผลไม้อย่างแล้วแต่เราสามารถใส่เป็นหัวเชื้อได้เป็นอย่างดีนะครับบ่ต้องไปซื้อ อี เอ็ม น้ำลาดมันแพงเฮ็ดเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะเก็บไปใส่นะครับ เมื่อเก็บลักษณะนี้แล้วนะครับ ถ้าเขานำไปใส่ก็อยู่ได้หลายเดือนนี้พี่น้องนะครับ หกเดือนเจ็ดเดือนพุ่นละนะครับพี่น้องแต่ขอให้เก็บให้ถือลักษณะนะครับบ่แม่นไปตากแดดแมบแมบเหงื่อแตกยางตายออกจุลินทรีย์ก็จุลินทรีย์แต่ว่าถ้าไปเจอลักษณะนั้น บ่รอดขึ้นนะครับพี่น้องนะครับเก็บให้มิดชิดมีวัสดุพรางแสงให้อยู่ในโฮมในอุณหภูมิปกติเพราะว่าซุมนี้มันจะบ่ค่อยทนร้อนปานใดนะครับพี่น้องนะครับ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจพวกใจชาวทุ่งคือเก่านะครับเดี๋ยวจะได้ทำการหมักจุลินทรีย์นี่ไว้หลายๆเพื่อไปผลิตปุ๋ยมานี่พี่น้องนะครับเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดปุ๋ยเฮาหมักวัสดุหรือพี่น้องจะเอาไปผสมกับปุ๋ยหมักก็ได้พี่น้องนะครับผสมกับปุ๋ยหมักก็ได้ก็จะ จุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็จะฝังตัวอยู่ในปุ๋ยหมักเฮาแหละเมื่อเฮานำไปใส่ชุดนี้ก็จะทำงานโดยการย่อยสลายแร่ธาตุต่างๆจังซั่นจังซี่ให้เฮานะครับนะครับเฮ็ดให้ปุ๋ยหมักนั้นมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ โอ้หอมกรุบ แต่ว่าบ่หอมไปได้ถุงเท้าเก่าด้วยพี่น้องนะบางคนอาจจะสงสัยว่าทักถุงใส่ผมบ่แม่นถุงเท้าเก่าพี่น้องนะครับ ถุงเท้าบ่ได้ใส่แล้ว มันสิบ่ตายว่าแต่แม่ใหญ่ว่ามันเหม็นว่าซั่น <laughs> อ่ะบ่ตายเนาะนะครับ อ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้แหละสวัสดีครับ